สวัสดีครับผมวันนี้กลับพบกับช่องบิ๊กชร รถบ้านนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าผมมาปิดการขายนะครับเจ้า Chevrolet sonic 5ประตูตัวนี้ครับที่รีวิวไว้เมื่อ1เดือนที่แล้วนะครับก็หลังจากได้ทดลอง เล่นไปสักระยะหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวมาถามพี่ธนพลดีกว่านะครับว่า รู้สึกไงบ้างนะครับหลังจากได้ทดลองปรับรุ่น <laughs> นะครับ แต่ว่าพี่ธนพลไม่ลองขับเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าพี่ธนพลเนี่ยเป็น FC มานานแล้วก็ไว้ใจด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่านะพี่ธนพลครับเห็นรถแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคครับ สวยดีแล้วก็เป็นไปตามที่คุณบิ๊กชรได้รีวิวไว้อะครับ
แล้วเรื่องราคาล่ะพี่ธนพลไม่ต้องพูดตัวเลขครับเหมาะสมไหม
ก็โอเคครับกับตรงนั้น
คือระดับปานกลาง
ครับครับปานกลางรับได้ครับผม
<laughs> ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะครับก็คือเหมาะสมนะคือต้องบอกว่ารถถูกเนี่ยต้องย้ำแล้วก็ให้จำขึ้นใจครับมันต้องมีอะไรบางอย่างรถแพงเกินไปเนี่ยบอกเลยครับมันอาจจะดีนะแต่ว่าบางทีก็เวอร์ไปซื้อรถในระดับกลางเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับฝากคนที่นั่งกันตรงนะฮะแล้วก็
ครับ
พอดีเมื่อกี้นั่งคุยกับพี่ธนพลนะได้ทานกาแฟกันแล้วก็คุยเรื่อง IF กันด้วยนะเร็วๆนี้ครับผมจะมีคลิปสุขภาพออกมาสักหนึ่งคลิปนะครับเป็นการดูแลสุขภาพของตนเองครับคือกินวันละมื้อนะฮะงดแป้งงดน้ำตาลนะนี่เหมาะกับผู้สูงวัยมากๆเลยนะฮะพี่ธนพลเรามีอะไรจะพูดอีกไหม
ก็ ทุกคนก็ขอให้ติดตามช่องบิ๊กชรนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะครับ
โอ้
ขอบคุณมากครับ
พี่ธนพลขอบคุณครับงั้นวันนี้ผมและพี่ธนพลนะครับคงต้องลาไปเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องบิ๊กชร
ขอบคุณครับ
รถบ้านนะครับที่ผมและพี่ธนพลนะครับต้องลาไปเลยนะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ